ดึงดึง ดึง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 นี่คือคลิปที่จะแสดงให้เห็นว่าบุหรี่ไฟฟ้าอันตรายกว่าที่คุณคิด ถ้าเปรียบเทียบว่าฉลามคืออนุภาคของบุหรี่
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและอำเภอกันทรลักษณ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ New ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้มข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ค่ะในหลวงพระราชินีพระราชทานสิ่งของให้ประชาชนกว่า 5,000 คนที่ได้รับผลกระทบจากการสู้รบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานข่าวว่าที่วิทยาลัยเทคนิคกันทรลักษณ์อำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีนายกมูลนิธิราชประชานุเคราะห์เชิญสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ผู้ป่วยติดเตียงและผู้พิการจำนวน 29 รายซึ่งได้รับผลกระทบจากการสู้รบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาเข้ามาพักอาศัยในอาคารเฉลิมพระเกียรติ โดยมีทีมแพทย์และพยาบาลตลอดจนอสม.ให้การดูแลอย่างใกล้ชิด จากนั้นองคมนตรีได้เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการสู้รบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาจากตำบลเสาธงชัยตำบลโนนสำราญตำบลภูผาหมอกตำบลบึงมะลูตำบลรุงตำบลซำตำบลละลายและประชาชนในเขตเมืองอำเภอกันทรลักษณ์ประมาณกว่า 5,000 คนได้อพยพเข้ามาพักพิงและอยู่อาศัยชั่วคราวภายในหอประชุมอาคารอเนกประสงค์และอาคารเรียนซึ่งได้ปรับเปลี่ยนห้องเรียนมาเป็นห้องพักชั่วคราวในทุกอาคารโอกาสนี้องคมนตรีได้อัญเชิญกระแสรับสั่งขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีที่ทรงห่วงใยพระสงฆ์นิกรที่ได้รับผลกระทบจากภัยสงครามโดยเฉพาะภัยจากนอกประเทศที่มิได้ตั้งตัวแต่อย่างใด ทั้งสองพระองค์จึงได้พระราชทานสิ่งของเพื่อแสดงถึงความห่วงใยและนำมามอบให้เพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่ผู้ประสบความเดือดร้อน พระองค์ทรงรับทราบและติดตามสถานการณ์ความลำบากอย่างต่อเนื่อง โดยทั้งสองพระองค์หวังว่าสถานการณ์จะกลับคืนสู่ปกติโดยเร็ววัน นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณแก่พระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่าอย่างหาที่สุดมิได้ ต่อจากนั้นองคมนตรีได้เข้าเยี่ยมและให้กำลังใจโรงครัวพระราชทาน ซึ่งกำลังทหารปภ.ฝ่ายปกครองและจิตอาสาได้ร่วมการประกอบอาหาร เพื่อแจกจ่ายแก่ประชาชนที่เข้ามาพักพิง ซึ่งในแต่ละวันต้องมีอาหารรองรับไม่ต่ำกว่า 3,000 กล่องต่อมื้อค่ะ ด้านรองนายกรัฐมนตรีมอบกระเช้าเป็นกำลังใจให้แก่ครอบครัว เหตุบึ้มระเบิดร้านสะดวกซื้อ เร่งอนุมัติเงินช่วยเหลือผู้เสียชีวิตทุกรายค่ะ เมื่อเวลา 10:30 น.ของวันที่ 27 กรกฎาคม 2568 ค่ะ ที่ศูนย์พักพิงชั่วคราวอำเภอโนนคูน จังหวัดศรีสะเกษนายพีรพันธ์ สาลีรัฐวิภาค รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน เดินทางลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมผู้อพยพ และมอบกระเช้าให้กำลังใจแก่ญาติผู้เสียชีวิต จากเหตุการณ์ปะทะกันระหว่างไทยกับกัมพูชา จนเป็นเหตุให้กระสุนปืนใหญ่ตกลงในร้านสะดวกซื้อ ภายในปั๊มน้ำมันบ้านผืออำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษ นายพีรพันธ์ สาลีรัฐวิภาค รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานกล่าวค่ะว่า วันนี้มาดูแลพี่น้องประชาชนมาสร้างขวัญกำลังใจ แล้วก็มาดูสภาพความเป็นอยู่และสภาพของศูนย์พักพิง ที่เราช่วยดูแลประชาชนกันอยู่วันนี้ ก็ขอบคุณพี่น้องประชาชนที่เป็นกำลังใจ รวมถึงขอบคุณทางเจ้าหน้าที่บ้านเมืองทุกคนทุกระดับที่มาช่วยกันดูแลพี่น้องประชาชนในครั้งนี้ด้วย ซึ่งจากการพบปะพูดคุยกับประชาชน ตอนนี้ทุกคนก็มีขวัญกำลังใจดี แต่ทุกคนก็เป็นห่วงในเรื่องทรัพย์สินเป็นห่วงบ้าน บางคนก็อยากจะกลับไปอยู่บ้านแล้ว แต่ตนก็เตือนให้ระมัดระวัง ซึ่งทางเจ้าหน้าที่บ้านเมืองก็ไม่อยากให้กลับไปอยู่บ้านในตอนนี้ เพราะตอนนี้มันอันตรายมาก ในส่วนที่ตนมาวันนี้ในฐานะเป็นประธานกองทุนเงินช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัย ก็ได้อนุมัติเงินให้กับผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บ รวมถึงข้าราชการทหารตำรวจและทหารพรานด้วย ซึ่งวันนี้ก็ได้มาเยี่ยมให้กำลังใจครอบครัวของผู้เสียชีวิตในร้านสะดวกซื้อภายในปั๊มน้ำมัน และอีกครอบครัวหนึ่งก็สูญเสียลูกชาย ซึ่งจะได้เร่งตรวจสอบความถูกต้อง และจะได้เร่งอนุมัติเงินช่วยเหลือให้อย่างเร่งด่วนต่อไป ด้านนายคมสารประชันอายุ 40 ปี สามีและพ่อของผู้เสียชีวิตในร้านสะดวกซื้อเล่าว่า ก่อนเกิดเหตุหลังเติมน้ำมันตนก็ได้วนรถมาจอดที่หน้าเซเว่นจากนั้นนางสาวรุ่งรัตน์ประชันอายุ 40 ปีภรรยา และลูกอีก2คนลูกสาวอายุ 14 ปี และลูกชายอายุ 7 ปี พร้อมหลานชายอีก1คน เดินเข้าไปซื้อของในเซเว่นซึ่งตนก็นั่งรออยู่ในรถเข้าไปได้ไม่นานก็มีเสียงระเบิดดังขึ้นเสียงดังสนั่นหวั่นไหวตนก็ตกใจจนทำอะไรไม่ถูกเพราะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วมากและรู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นส่วนร่างของภรรยาและลูกของตนนั้นขณะนี้อยู่ที่โรงพยาบาลศรีสะเกษและเตรียมจัดพิธีการทางศาสนาในวันที่ 31 กรกฎาคม 2568 นี้ค่ะ และผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษให้การต้อนรับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมในโอกาสเข้าเยี่ยมผู้ประสบภัยจากการสู้รบไทยกัมพูชาเข้าพักตามศูนย์พักพิงในพื้นที่อำเภอโนนคูนและอำเภอเบญจลักษ์ค่ะ เมื่อวันที่ 26 กรกฎาคม 2568 ค่ะ พันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมพร้อมคณะได้เข้าเยี่ยมให้กำลังใจผู้ประสบภัยจากการสู้รบไทยกัมพูชาจากพื้นที่ตำบลเสาธงชัยตำบลโนนสำราญตำบลภูผาหมอกกว่า 500 คนได้อพยพเข้าพักตามศูนย์พักพิงในพื้นที่อำเภอโนนคูนซึ่งได้จัดรองรับไว้ที่อำเภอโนนคูนจังหวัดศรีสะเกษ โดยมีนายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษพร้อมคณะร่วมให้การต้อนรับและนำเข้าตรวจเยี่ยมให้กำลังใจแก่ประชาชน โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมยืนยันว่ารัฐบาลตระหนักถึงปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากภัยการสู้รบที่เกิดขึ้นจึงกำชับให้ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษบูรณาการหน่วยงานต่างๆดูแลผู้ได้รับความเดือดร้อนทั้งหมดอย่างเต็มที่ ขณะที่การช่วยเหลือผู้เสียชีวิตผู้ได้รับบาดเจ็บนั้นสำนักนายกรัฐมนตรีและกระทรวงยุติธรรมได้พิจารณาช่วยเหลือตามระเบียบราชการหากเสียชีวิตจะได้รับเงินช่วยเหลือรายละ 1 ล้านบาททุพพลภาพรายละ 700,000 บาทหากได้รับบาดเจ็บธรรมดารายละ 20,000 บาท ต่อจากนั้นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมได้เข้าเยี่ยมให้กำลังใจผู้ประสบภัยจากการสู้รบไทยกัมพูชาจากพื้นที่ตำบลเสาธงชัยตำบลโนนสำราญตำบลภูผาหมอกตำบลบึงมะลูตลอดจนในละแวกเขตเมืองกันทรลักษณ์อีกกว่า 2,000 คนได้อพยพเข้าพักตามศูนย์พักพิงในพื้นที่อำเภอเบญจลักษ์ซึ่งได้ปรับอาคารเรียนโรงเรียนเบญจลักษ์พิทยาตำบลเสียวอำเภอเบญจลักษ์ไว้รองรับผู้อพยพในเบื้องต้น 1,500 คน ปรากฏว่ามีประชาชนอพยพเข้ามาพักแล้วกว่า 2,100 คน นายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัด จึงได้กำชับให้ทางอำเภอและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ได้ดูแลทั้งด้านอาหารเครื่องดื่มและประสานทีมแพทย์พยาบาล ดูแลด้านสุขภาพร่างกาย ตลอดจนการเยียวยาจิตประชาชนควบคู่กัน พร้อมยืนยันว่า รัฐบาลและหน่วยงานราชการในระดับพื้นที่ จะช่วยดูแลประชาชนอย่างเต็มที่จนกว่าเหตุการณ์จะสงบค่ะ สมาคมชาวศรีสะเกษมอบที่นอนให้แก่ผู้อพยพ ส่งต่อกำลังใจแทนความห่วงใยสู่พี่น้องประชาชนค่ะ เมื่อวันที่ 27 กรกฎาคม 2568 ค่ะ สมาคมชาวศรีสะเกษนำโดย นายสิทธิชัยภูทิพย์ นายกสมาคมชาวศรีสะเกษพร้อมด้วยคณะกรรมการสมาคมชาวศรีสะเกษอาทิ นายสาลีสวัสดี อุปนายกสมาคมชาวศรีสะเกษนายศรีมงคลคำเคนเลขานุการสมาคม และสมาชิกวุฒิสภาได้แก่ นายวิวัฒน์รุงแก้ว นายธนชัยแซ่จึง นายกิติพันธ์อนันตกูลจิรโชติและนายอิสระบุญสองชั้น ลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือประชาชนในศูนย์อพยพชั่วคราว 3 อำเภอของจังหวัดศรีสะเกษได้แก่ อำเภอปรางกู อำเภอไพรบึง และอำเภอกันทรลักษณ์ ในโอกาสนี้คณะได้นำที่นอนปิกนิกจำนวนกว่า 300 ชุด มอบให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบ ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งส่งผลให้ประชาชนจำนวนมาก ต้องอพยพออกจากบ้านเรือนเข้าสู่พื้นที่ปลอดภัย ที่จัดตั้งโดยภาครัฐ นายสิทธิชัยภูทิพย์นายกสมาคมชาวศรีสะเกษกล่าวค่ะว่า ทางสมาคมมีความห่วงใยต่อความเป็นอยู่ของประชาชน โดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุ เด็กเล็ก และครอบครัวที่ต้องอยู่ในศูนย์อพยพที่อาจไม่สะดวกสบายนัก แม้จะอยู่ในพื้นที่ปลอดภัย แต่สภาพแวดล้อมก็ยังคงห่างไกลจากความเป็นอยู่ตามปกติ จึงหวังว่าการมอบที่นอนในครั้งนี้ จะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนและส่งต่อกำลังใจให้ทุกคน ได้ผ่านพ้นช่วงเวลาอันยากลำบากนี้ไปด้วยกัน ทั้งนี้การส่งมอบสิ่งของได้รับการสนับสนุนด้านการขนส่งจากภาคการศึกษา โดยใช้รถ6ล้อรับส่งนักเรียน ช่วยลำเลียงที่นอนไปตามศูนย์พักพิงแต่ละจุด ซึ่งได้รับความร่วมมืออย่างดีจากนายสุริยะถุงจันทร์ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษนายสัมพันธ์ไทยสวง ผู้อำนวยการโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ศรีสะเกษและนายณัฐพงษ์ทองลอ ผู้อำนวยการสำนักงานสกร.ประจำจังหวัดศรีสะเกษ บรรยากาศการส่งมอบเป็นไปด้วยความอบอุ่นและประทับใจ หลายครอบครัวต่างกล่าวขอบคุณสมาคมชาวศรีสะเกษที่ไม่ทอดทิ้งพี่น้องในยามทุกข์ยาก พร้อมส่งแรงใจร่วมอธิษฐานให้สถานการณ์ชายแดน กลับคืนสู่ความสงบสุขในเร็ววันค่ะ ด้านดร.กัลยาณีนายกสมาคมส่งเสริมเครือข่ายการท่องเที่ยวศรีสะเกษนำคณะมอบสิ่งของและให้กำลังใจที่ศูนย์พักพิงผู้อพยพพื้นที่อำเภอไพรบึงค่ะ เมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม 2568 ค่ะ ณ ที่ว่าการอำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษนายฉลาดชิดชมนายอำเภอไพรบึงเป็นประธานรับมอบสิ่งของที่จำเป็นสำหรับเด็กและคนชราอาทินมผงเด็กแพมเพิร์สเด็กแพมเพิร์สผู้ใหญ่ผ้าขนหนูเช็ดหน้าเสื่อมุ้งหมอนผ้าห่มขนมขบเคี้ยวสำหรับเด็กขันสบู่แปรงสีฟันยาสีฟันน้ำดื่มจากดร.กัลยาณีธรรมจารีนายกสมาคมส่งเสริมเครือข่ายการท่องเที่ยวจังหวัดศรีสะเกษพร้อมด้วยคณะกรรมการเครือข่ายนางนารีรัตน์อิสริยศไก่นางจินตลาศรีเมืองนางวนิดาคำนึกนางสาวนิตยาศรีเมืองนางสาวจงรักปฐมภาสผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านค้อยางปอ อสพป 35 อำเภอพยุ ทั้งนี้เพื่อเป็นกำลังใจด้วยความปรารถนาดีและความห่วงใยต่อประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนและได้รับผลกระทบจากการปะทะชายแดนไทยกัมพูชา ดร.กัลยาณีธรรมจารีนายกสมาคมส่งเสริมเครือข่ายการท่องเที่ยวจังหวัดศรีสะเกษกล่าวค่ะว่า วันนี้ตนได้นำคณะมาเยี่ยมและมอบสิ่งของที่จำเป็นสำหรับเด็กและคนชราให้แก่ผู้อพยพจากอำเภอภูสิงห์บริเวณที่เป็นจุดสีแดงจุดอันตรายมาอาศัยในจุดที่ทางราชการได้จัดให้เพื่อความปลอดภัยการเยี่ยมและมอบของเป็นการให้กำลังใจด้วยความปรารถนาดีและความห่วงใยต่อประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนและได้รับผลกระทบจากการปะทะชายแดนไทยกัมพูชาอพยพหนีมาหาที่อยู่ใหม่ที่ทางการจัดให้เพื่อความปลอดภัยในชีวิตโดยแบ่งสิ่งของไปมอบให้ผู้อพยพที่ศูนย์อพยพจำนวน 3 จุดในพื้นที่อำเภอไพรบึงเพื่อให้นายอำเภอไพรบึงจัดสรรส่งไปยังศูนย์อพยพที่พักพิงที่ยังขาดแคลนขอถือโอกาสกราบขอบพระคุณพี่น้องเพื่อนฝูงทุกคนที่มีส่วนในการร่วมบริจาคสิ่งของมาช่วยเหลือโทรมาถามด้วยความห่วงใยและแบ่งปันน้ำใจฝากของมามอบด้วยความมีน้ำใจเอื้อเฟื้อต่อคนไทยด้วยกันที่ไม่ทิ้งกันค่ะ และเครือข่ายโรงเรียนหมู่บ้านศีลห้าตามรอยพ่ออย่างพอเพียงประชุมวางแผนเพื่อขับเคลื่อนโครงการโรงเรียนหมู่บ้านศีลห้าตามรอยพ่ออย่างพอเพียงปีการศึกษา 2568 ค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานข่าวว่าเมื่อวันที่ 25 กรกฎาคม 2568 ที่ห้องประชุมสหกรณ์ออมทรัพย์ครูศรีสะเกษตำบลหนองครก อำเภอเมืองศรีสะเกษพระครูสุทธิธรรมพิทักษ์ ดร.รองเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษเจ้าอาวาสวัดสว่างวารีรัตนาราม อำเภอน้ำเกลี้ยง ได้เป็นประธานในการประชุมเครือข่ายโรงเรียนหมู่บ้านศีลห้าตามรอยพ่ออย่างพอเพียง เพื่อวางแผนขับเคลื่อนโครงการโรงเรียนหมู่บ้านศีลห้าตามรอยพ่ออย่างพอเพียง ของจังหวัดศรีสะเกษประจำปีการศึกษา 2568 โดยมีพระครูอรุณปัญโยภาสเจ้าอาวาสวัดบ้านสำโรงเกียรติตำบลบักดองอำเภอขุนหาญ นายกิติพันธ์อนันตกูลจิรโชติสมาชิกวุฒิสภา นายเกษมสารศรีพลทองประธานสภาเกษตรกรจังหวัดศรีสะเกษและผู้แทนเครือข่ายโรงเรียนหมู่บ้านศีลห้าตามรอยพ่ออย่างพอเพียง ทั้ง 4 เขต และเครือข่ายภาคประชาสังคมเข้าร่วมประชุม หลังจากเปิดการประชุมแล้วนายทิวารุงแก้ว ผู้ประสานงานโครงการได้กล่าวขอบคุณเครือข่ายทุกเครือข่าย ที่ร่วมกิจกรรมเชิดชูเกียรติโรงเรียนชุมชนต้นแบบศีลห้าตามรอยพ่ออย่างพอเพียง ครูผู้ทรงคุณค่าของสังคม ผู้ทรงคุณค่าของสังคม ที่ให้การสนับสนุนโครงการเมื่อวันที่ 28 มิถุนายน 2568 ในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ ต้องขอขอบคุณครอบครัวทองอินนำโดยคุณพ่อวิทยาคุณแม่ลำดวนทองอิน ที่สนับสนุนการจัดกิจกรรม 30,000 บาท พระครูสุทธิธรรมพิทักษ์ ดร.รองเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษสนับสนุน 24,000 บาท มูลนิธิการศึกษาเพื่อนักเรียนจังหวัดศรีสะเกษสนับสนุน 20,000 บาท โรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษให้การสนับสนุนสถานที่แสงเสียงและอาหารว่างสำหรับผู้เข้าร่วมกิจกรรม 300 คน จึงขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ด้วยกำหนดการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระพันปีหลวง ที่ประชุมได้ตกลงให้ทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งประจำเดือนสิงหาคม ให้ทุกเครือข่ายทำบุญตักบาตรในวันที่ 5 สิงหาคม เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติโดยพร้อมเพรียงกัน การจัดกิจกรรมเชิดชูเกียรติแม่ตัวอย่างและแม่ผู้ทรงคุณค่าของสังคม เริ่มจัดตั้งแต่วันที่ 5-20 สิงหาคม การตรวจนิเทศติดตามให้กำลังใจระดับอำเภอเริ่มวันที่ 8-15 กันยายน ขอความอนุเคราะห์ผู้ประสานงานแต่ละอำเภอได้ประสานบุคลากรภายในอำเภอออกตรวจเยี่ยมนิเทศติดตาม ให้แล้วเสร็จตามวันเวลาดังกล่าวด้วย การจัดทำผ้าป่าเพื่อจัดตั้งกองทุนโรงเรียนหมู่บ้านศีลห้าตามรอยพ่ออย่างพอเพียง ตามที่พระครูอรุณปัญโยภาสได้ปรารภว่าตั้งแต่การประชุมที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 29 จังหวัดศรีสะเกษเมื่อปี 2566 ว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดี เพื่อให้การทำงานเป็นไปอย่างต่อเนื่อง จึงอยากให้ทำผ้าป่าเพื่อจัดตั้งกองทุนโรงเรียนหมู่บ้านศีลห้าตามรอยพ่ออย่างพอเพียง โดยวัดสำโรงเกียรติจะตั้งเป็นทุนเริ่มต้นให้ 20,000 บาท คณะทำงานจึงได้ประชุมหารือกันมาอย่างต่อเนื่อง และในการประชุมครั้งนี้ที่ประชุมมีความเห็นตรงกันว่าให้จัดทำผ้าป่าในวันที่ 17 มกราคม 2569 เพื่อจัดตั้งกองทุน และจะได้แต่งตั้งกรรมการเพื่อขับเคลื่อนงานไปยังอำเภอทุกอำเภอเขตทุกเขตต่อไป และขอความอนุเคราะห์จากทุกท่านได้ช่วยการประสานงานประชาสัมพันธ์ เพื่อให้รับทราบอย่างกว้างขวางต่อไปค่ะ ค่ะคุณผู้ชมทุกท่านคะและทั้งหมดนี้ก็คือข่าวท้องถิ่นที่เกิดขึ้นภายในจังหวัดศรีสะเกษขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้หมดเวลาลงแล้ว ดิฉัน Lakkhana Kongkaew พร้อมทีมข่าวทุกคน ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
หรรษานมสด คิดถึงนมโคสดแท้ๆ และขนมปังปิ้ง คิดถึงเรา บรรยากาศดีๆ ที่ไม่ได้มีแค่ความอร่อย หรรษานมสด สรรหาสิ่งดีๆ เพื่อคุณ โทร 0854950835
เลิกเหล้าได้3 เดือน เปลี่ยนไปเยอะเลย
คือมันไม่ชินเลยอะค่ะ ดูเป็นคนละคนเลย เมื่อก่อนตอนกินเหล้าขอบตาดำเพราะว่านอนไม่พอ แถมยังอ้วนลงพุงจนคนคิดว่าจะเป็นหมูอยู่ละ น่ะ
เลิกได้เนี่ยก็ดีแล้วครับ งดเหล้าแค่3 เดือนเองหน้าจะใส ขอบตาก็ไม่ดำ พุงก็ยุบ สุขภาพก็ดี คือหมายถึงคนนะฮะ
ผมเลิกเหล้ามา3 เดือนแล้วครับ สุขภาพผมดีมากเลยนะครับ แล้วก็มีเงินเก็บ
ทนมาได้ต้อง3 เดือน สู้ๆนะครับ
แล้วก็ยังมีซิกแพคด้วยนะครับ
ก็ตามนั้นแหละครับ งดเหล้าเข้าพรรษาแค่3 เดือนเปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่เลย